ไป โอ้ ปลา นี่คือผลงานของเรา เจ็ดแปดโอ้ประมาณสิบแปดคน ไปแล้วนะสองพันยี่สิบสาม ไปแล้วนะ
สองพันสาม
จะไปแล้วเหรอ โอ้ยใจหายขึ้นกันเลยปีนี้เนาะผ่านอะไรมาเยอะ ของขวัญสิ่งที่คาดไว้ของขวัญพิเศษตัวนี้แหละนี่ของขวัญ
ซื้อของขวัญเลย
มาหน่อยมาหน่อยอืม สบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนที่จะต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI วันนี้จะเป็น วันแบบว่าวันสุดท้ายของปีสองพันยี่สิบสี่เด้อเออสองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสามเนาะก็เลยว่าเขาพา ญาติญาติญาติพี่น้องหมดทุกคนมากินข้าวปลากันมากินข้าวปลาอยู่บ้านสวนของเขานี่ตอนนี้เขากำลังสิจับปลา จับปลากันเด้อเห็นบ่พี่พี่น้องๆหลายคน เขาสิจับปลาแล้วก็สิกินข้าวสามัคคีส่งท้ายปีเก่า นี่ โอเค โอเคทุกคนไปเขาสิไปตกปลากัน มากันเกือบสาวคนเนาะยี่สิบคน ได้แล้วได้แล้วมามา เอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลยมันก็นี่ละมาซะ นี่ได้แล้วปลา พี่ๆน้องๆช่วยกันเอา มาซะเลย
对对，对吧？
เออเอาเลยจ้า
嗯
โอ้เราจะตลาด
嗯，
โอ้เรา
要嘛？
เออเยอะ
嗯，
ไหนทุกคน
还不。
你不跳。
啊，小木个多喏。
我咋知道我呢？啊，这好家。
哦，哟，点哎，还还不得，
这来。
那那边个多嘛可便宜。啊啊，那那。
ใส่เบิ่งได้จักโตแล้ว
โอ้คือเฮาตกได้ตัวนี้ข้องตัวนี้เต็มแล้วก็เอาไปทอกอีกแล้วก็ตัวนี้มาอีกละสีมือมีแต่คนเดียวตกได้ได้หลายเลยอืม
ตกหลายคนแต่ว่าอันนี้ของ AKHA NOI แล้วก็ของไอ้เคยไปเบิ่งก่อนมื้อนี้คือพากันมาหลายคนเลยตั้งใจมากินข้าวป่า
แต่ว่า อันนี้ได้
นอนแน่เจ้าแต่มาดูแม่มั่ว
我喜欢你啊，你这么。
เซาซีโตยังน้อยๆอยู่แต่ว่ากำลังแสบเด้อนี่ตอนนี้คือกำลังตึกเบ็ดแล้วก็เราจะไปปิ้งอยู่พุ่นไก่อยู่ตูบเฮาเนาะมื้อนี้พากันมาหลายคนมีพี่ๆน้องๆญาติๆหลายๆคนมา
นี่แหละความสุข
สบายดีปีใหม่
บ่แม่นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า
ปีเก่า <laughs> มื้อนี้คือเฮามาส่งท้ายปีเก่าอยู่นี่เลย
อยู่ตัวมาบ้าเลยอาจจะจ่อยจะจ่อยคือจะ
ฮะคือจีจ้ะ
เฮาสิเฮ็ดหลากหลายเมนูสิเฮ็ด
แล้วแต่
ปิ้งปลาสิเฮ็ดแกงปลาสิเฮ็ดลาบปลา
แล้วแต่ผู้มักกิน
สุดยอดนี่นี่คือแบบว่าความสุขแบบว่าบ่เงินคำบ่สามารถหาซื้อได้นะนี่เอาเลี้ยงไว้เราก็ได้กินเอาพี่น้องมากินนี่แหละความสุข
แม่น เงินซื้อบ่ได้ต้องสร้างเองนี่ของขวัญพุ่นไม่เท่าเอิ้นเออไม่เท่าเจ
เขาอม
这个啦，没有个来讲，他他想他是想爱问啊。
เอ้โอ้ย
ใหญ่อยู่เด้
สมกับบาทในพาน
พอดีแซ่บซ้ำนี่คำว่าใหญ่เกินก็บ่แซ่บ
เออ ง่ายเกินบ่แซ่บแล้วก็เฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วก็สุดยอดเลยนี่นะ
แซ่บกว่าข้าวไข่
หลายเท่านี่เฮาเหยื่อของมันเฮาจะใส่ตัวนี้
หนอนไม้ไผ่
หนอนไม้ไผ่รถด่วน
แม่ไปเอามื้อวานเนาะ
นี่มันคือกำไรชีวิตหั่นนะครอบครัวฮักแพงกันไว้เนาะพี่น้องบ่ผิดบ่เถียงกันเนาะครบหน้าครบตาได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
我什么个？
พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ก็มันก็มีความสุขเลยเด้อทุกคนมันเอิ้นว่าเป็นกำไรชีวิตหลายๆคนบ่มีโอกาสเนาะบ่มีโอกาสแม้แต่ได้กลับมายามบ้านช่วงปีใหม่แบบนี้นะ
我这还是多嘛，是他们来。
คนอยู่ไกลบ้านก็ ส่งกำลังใจให้กัน ถ้าว่าบ่มีความจำเป็นแท้ๆนี่บ่มีผู้ใดอยากห่างบ้านเนาะค่อยบอกตลอด อยู่ใกล้ครอบครัวอยู่ใกล้คนที่เฮาฮัก
ไอ้ดอน
เออสักครู่รุ่นเด้อ รุ่นเด้อ รุ่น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 
อ๋อ ปลาใหญ่แล้วมันไปอยู่ใต้เนาะ
อืม ส่วนหลายปลาใหญ่บ่มากินละมันสิอยู่ใต้เพราะมีมีอาหารหลาย อาหารจากน้ำ
อาหารจากพืช
ตอนนี้พี่ๆน้องๆเขากำลังเฮ็ดอาหารอยู่ทุกคนนี่ เขาก่อไฟอยู่บนอยู่อันข้างนอกนี่ มีผู้ปิ้งมีผู้เฮ็ดลาบ มีหลากหลายเมนู อืม
มาเด้อมาเด้อ
เอ๊ะเบิ่งแม่ปลา เห็นบ่ นี่ นี่เด้อปลาโลประมาณจักโลนี่
ประมาณสี่โลอ่ะ
สี่โลในเรือกะ <laughs> สี่โลนี่บ่แม่นแหละ บ่แม่นแหละสี่โลนี่
โอ้กัน
<laughs> ประมาณเจ็ดแปดโลบ่นี่ปลานี่ โอ้ นี่ ปลา นี่คือผลงานของเรา
กินปลาปิ้งปลาเด้
ตอนนี้เราสิลองซิมปิ้งปลาเบิ่งกัน
อ โลงามอเลยเดเลยกุมอเลยเดเลยเลย
อืม
อืม
อืม สุดยอดสุดยอด
เยอะเยอะ
ส่งท้ายปีเก่าพี่น้องเอ้ย
นี่น้องวันที่สามสิบเอ็ด
อืมปั่นข้าวปั่นข้าว
โอ้สองพันสามเป็นคนได้ยิ้มเนี่ย
หมดปีมือสุดท้าย อืม
นี่ก็ลืมครับสองพันสี่
นี่ทุกคน ปลาของเขาเนาะสิ่งปิ้งปลาก็สิออกประมาณนี้
มาเนาะมาไงวะ
น่ากินแม่นบ่
Ya pun ya betul sama je.
อืม
Betul sana ni pasal kulai na dia.
นี่อันนี้คือปิ้งปลาแล้วก็
Ada betul betul lu mengapa?
มีแกงปลาแล้วเราก็รับปลาแล้วเฮ้ย ของขวัญ น้องของขวัญก็มาเนี่ยเห็นบ่ <laughs> ของขวัญเอ้ย เบบี้ สบายดีสบายดี มานำกันหลายคน ตัวนี้มีผู้เฮ็ดลาบปลาเพราะว่าผู้ชายต้องกินลาบปลานะ อืม แล้วก็มีผู้แกงปลาพุ่น พี่ๆน้องๆมาหลายคน เอาผู้สาว ผู้สาวน้อย ทักทายดู
ยิ้มไหม
เบิกเอามือออกดู ผู้สาวน้อยเอ้ยผู้สาวน้อย
สบายดี
อืม เอาเบิ่งพี่ มา ไทยหูไปไหมอืมตุลีไปไปจับปลา
มึงมึงอ่ะ给叫你来，个个爱叫我拿个么叫我做么叫回来，一不个人家来拿。
นี่เป็นท้ายปี สองพันยี่สิบสาม เนาะเดี๋ยวถ้ามื้อนึงน้องของขวัญเติบโตขึ้นมาเดี๋ยวมันสิให้เรากลับย้อนมาเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้วเนาะเพราะว่าอันนี้คือแก้วตาดวงใจมักหัวใจของฉัน <laughs> นี่เนาะส่งให้ปีเก่าเดี๋ยวอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนาะถ้าลูกเติบโตขึ้นแล้วกลับมาเบิ่งเด้อเด้อพ่อแม่ love love อยู่นะอืมนี่อันนี้พอดี สองพันยี่สิบสาม ครบรอบครบรอบสามเดือนกับจักมื้อวะสามเดือนปลายนิดนึงเนาะสามเดือนกับ
ห้ามื้อ ห้ามื้อ
ห้ามื้อนี่โอเคถ้ามื้อนึงอ่ะบ่มันไม่ว่าเรื่องอนาคตมันบ่แน่นอนเนาะถ้าว่าตอนลูกเติบโตขึ้นมาน่ะเฮายังมีชีวิตอยู่ก็ถือว่าเป็นเป็นบุญของเฮาเนาะเป็นความโชคดีของเฮาแต่ถ้ามื้อนึงเฮาบ่อยู่แล้วให้ให้ลูกคิดว่าพ่อแม่เฮ็ดดีที่สุดเนาะทุกวินาทีทุ่มเทให้เพราะว่ามีคนเดียวเนาะทุกอย่างสร้างไว้เพื่อคนนี้ของขวัญจากฟ้าโอเคเนาะตอนนี้ได้เวลากินข้าวสามัคคีส่งท้ายปีเก่ากันเลยพี่น้องไหมห้างข้าวห้างน้ำเพราะพี่ๆน้องๆมาหลายคนเกือบว่าสิบสามคนเนาะ
อืม
กลับไปสองคนกินแล้วก็กลับกลับไปเฮ้ยเธออัปปะของนั่นจางมาอยู่ดิเอออัปปะนั่นลีแล้วของนั่นหรอ我还不记得了。ตอนนี้ใกล้ได้กินแล้วเนาะตอนนี้นี่ปิ้งปลาเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะสิให้น้องของขวัญซิมก่อน
เออ
<laughs> ต้องได้แตะแตะแตะใส่ลิ้นมันใส่ปากมันเห็นบ่อี
ตาม
อ๋อคือกันบ่
บ่คือบ่คือ <laughs>
ปิ้งปลาปิ้งปลาลาบปลาเฮาแล้วแหละจังไดลาบปลาแล้วก็แกงปลา
啊，这个。
นี่ตอนนี้คือเราเกียมสิกินกันแล้ว เมนูสำหรับมื้อนี้ก็คือสองอย่าง ปิ้ง เออสามอย่างเนาะ ปิ้งแล้วก็ลาบ อันนี้จะเป็นลาบดิบ
สำหรับผู้ชาย
สำหรับผู้ชายสำหรับผู้หญิงแม่นแกงกับปิ้ง ปิ้งก็มีสองแบบเด้อทุกคน อันนี้จะแม่นมีเพี้ยนำ ท้องมันบ่ปาดเนาะ อันนี้จะปาดท้อง ผู้ใดที่ว่าบ่มักกินขม นี่พากันกลับมา
แล้วก็พูดหายังไงหาก็ยังไงเปลือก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 
นี่กำลังเกียมกินกัน
啊，要了要了几块的，加油好贵嘞！我没苦多吗？我没钱，让我。那个咋个把料行嘞？
นี่เห็นบ่พี่ๆน้องๆเฮาจักคนเนาะ ประมาณสิบแปด สิบเก้าคนบ่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอ้ประมาณสิบแปดคน มากินข้าวปลาสิ่งหนึ่งที่คาดบ่ได้ก็คือนี่ น้ำขาวๆน้ำขาวๆ
อ่ะทุกอย่างแล้ว มันโดนละมีเนาะ ดูมา
โอ้หลายโพด
ของดี
แบงแล้วแบงแบงแล้ว
ตำจอกตำจอกตำจอกอีดีแห้งอีดีแห้ง
ตำจอก ปีใหม่เด้อเด้อ
เออส่งท้ายปีเก่าเนาะ นี่พี่ๆน้องๆมากินอันนี้แหละทุกคนในความสุขความสุขที่
เป็นต้นไปก็
อืม
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
เออคำอวยพรได้นี่ นี่แหละ นี่ ความสุขเนาะ นี่แหละเธอต้องท่องมาความสุขความสุขความสุขหัวสิหมดปีแล้ว เดี๋ยวปี มือสุดท้ายมือสุดท้าย สิ่งที่เราพยายามสั่งมาเนาะเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงกาก็ได้มากินเนี่ยพาพี่ๆน้องๆมากินเนี่ยพี่น้องนี่แหละ นี่โอเคกินข้าวกันก่อน
ได้เวลากลับบ้านแล้ว อิ่มแล้วก็กลับเลย ตั้งใจมากินข้าวปลา
อิ่ม อิ่มเต็มที่เลยนี่น้องของขวัญก็อิ่มอิ่มนม อิ่มนมแม่เพราะว่าแม่กินปลา
แม่กินหลายแล้ว กินสองขาลูกอัสีไปเลย <laughs> ตุลีตุลา
กลายเป็นสถานที่ กลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของครอบครัวของพี่น้องนะ นี่แหละทุกคนนะ เวลาธรรมดายามนี้ก็ เพิ่นก็ซื้อหมูซื้อมันยังมากินเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาบ่ต้องซื้อเฮามีแล้วนี่
เขามีปลา
โอเค อันนี้จะเป็นคลิป ส่งท้ายปีเก่าสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม เนาะไว้เจอกันใหม่ในปี สองพันสิบ สองพันยี่สิบสี่ เนาะสำหรับปีนี้เอ้ยเอ้ย สำหรับปีนี้เฮาสิลาท่านผู้ชมเนาะ เอฟ ซี ทุกคนไปเนาะคอยเจอได้สิ่งดีๆเนาะคอยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน บ่ว่าจะเป็นค่อยบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทุกคนเนาะหวังว่าสิได้อยู่นำกันแบบนี้ไปต่อๆต่อๆไปเนาะปีต่อๆไปเนาะ สิได้มาโอ้ย สิได้มาแบบว่าโอ้ล้มกันแบบนี้เนาะไทยปีทุกๆปีเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในปีสองพันยี่สิบสี่ทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายน้องของขวัญ น้องของขวัญเดี๋ยวกลับมาเบิ่งเด้อลูกเด้อ
บายบาย
ไปแล้วนะสองพันยี่สิบสาม ไปแล้วนะ
สองพัน
จะไปแล้วเหรอ โอ้ยใจหายขึ้นกันเลยปีนี้เนาะผ่านอะไรมาเยอะ ของขวัญสิ่งที่คาดบ่ได้ของขวัญพิเศษตัวนี้แหละนี่ของขวัญ
ซื้อของขวัญ
มาหน่อยมาหน่อยอืม
บายบาย
บ๊ายบายเด้อไว้เจอกันใหม่สองพันยี่สิบสี่พี่น้องเลยไปก่อนใจหายขึ้นกันขอบใจที่อยู่ร่วมกันมา